เอาครับรอบชิงครับชิงข้าวหรือมาม่าเรียกเอานะครับโอ้โหรอดดากอย่างนี้ครับลูกนี้โอ้โห เจ้าเบสรอดดากพัตเทิร์นครับดูครับ อันนี้คนเตะให้รอดดากนี้คนโดนรอดดากครับใหญ่มากครับ โอ้โหแกะออกมาครับเห็นว่าเจ้าเบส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 โอ้โหรอบโอ้โหไม่ผ่านครับ ไปครับพัตเทิร์นโอ้โหคนละไซส์ครับโอ้โหไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับบัวพันอยู่นะครับ โอ้โหเจ้าฮอนเปิดยาวไปตรงนี้ติด เบสครับ เบส เบสยังคิงมาติดฮอนครับฮอนให้พาเทิร์นพาเทิร์นไม่ผ่านไม่ผ่านลุยซะตรงนี้เอ้ยลุยครับพูดผิดครับไปเจ้าเอี่ยวครับ
โอนาน่ะโอนาน่ะตัวดำๆน่ะ เมียนดู
บอกกันเนี่ยเอง
เด็กแค่
บอกกัน
โอ้โหครับ
บอกกัน
ตามบอลสักครู่ครับ
โอนั่นน่ะบอกนั่นน่ะ
นี่สนามของเราพักอยู่นะครับ พัก10 ถึง 14 วันครับ
ผมรู้กะกูเขาโกจะของ
เอาครับตั้งเกมเริ่มเกมใหม่ครับ
นะครับเริ่มเกมมานะครับจากลูกของอิมาเรียนะครับส่งมาเมสซี่นะครับเมสซี่ว่าไง เมสซี่ส่งกลับมาให้อิมาเรียนะครับ
วิดีโออย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่าอาจจะวิดีโออยู่ไม่ต้องพูด
ครับ
เชียร์ได้เชียร์ได้แต่ห้ามพลาด
โอ้โห
เชียร์ได้แต่ห้ามพลาดครับ
เพียงพอเพียงพอเท่าไหร่
ลุย รอดลูกนี้ครับ
ไม่ได้เจตนารอด
ไม่เจตนานะครับกรรมการกลางบอกว่าไม่ได้เจตนาครับ
เจตนาลอดด่างนี่ไม่มีปัญหาเจตนายิง เลยมาเลยเล่นครับ
พอเพียงพอตาได้
เทิร์นพาเทิร์นตรงนี้ครับพาเทิร์นพาไหมครับโอ้ติดกิ้งไปพัดเทิร์นโอ้โหซัดลูกนี้ไม่ได้ครับไม่ตรงครับ โอ้โหเกือบรอดดากกันไม่รอดครับ ระวังนะครับระวังครับบอลติดตัวปันปัวปัดลูกนี้จิ้มโอ้โหเรียบร้อยครับผม4-0นะครับ พาเทิร์นครับพาเทิร์นลูกนี้โอ้โหลูกนี้สวยงามผมติดยังติดสุดยอดครับเบสเบสสุดยอดครับเบสเบสให้เอียวเอียวไงครับเอียวจะพาไปหรือว่าจะจ่ายครับเอียวเอียวลูกนี้ไปเองครับไปเองไหมครับเบส เอียวให้เบส เบสเบสลูกนี้เอาครับจะจ่ายหรือจะไปโอ้โหจ่ายมาโอ้สวยงามครับลูกคู่นี้เล่นสมกับเป็นแชมป์ไหมครับ ลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ ลูกนี้ เบสยิงนะครับ ครับติดโอ้โหเหนียวครับเล่นหลังดีไหมครับเบสสุดยอดครับ ออกไปครับ ครับเหี่ยวเหี่ยวสับหลอกครับเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวอย่าวนอย่าวนอย่าวน อย่าวนไปถึงเบสเบสเอาครับลูกนี้ครับ เบสเบสเบสลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับทำคิกลูกนี้ครับโอ้โหยาวแรงมาเติมไม่ทันนะครับ น่าเสียดาย อีกลูกเดียวนะครับ พลิกมาได้ครับพลิกมาได้ครับโอ้โหลูกนี้ไม่ได้โดนจิ้มก่อนนะครับ ครับเจ้าเอี่ยวเจ้าเอี่ยวโอ้โหเจ้าเอี่ยวพาบอลกันไปครับโอ้โหโดนแซะโดนเตะมาตัวไถมายังอยู่ครับโอ้โห เรียบร้อยครับโอ้แชมป์ครับแชมป์นะครับ รับข้าวหรือมามากแล้วนะครับโอ้เจ้าเอี่ยวกับเจ้าเบสครับสุดยอดครับ